โอ้โฮ ปังคักปังแน่สาวเนย โอ๊ย คนอิหยังซะมาโด่งดังได้ขนาดนี้ ทั้งงานรุมเร้า ทั้งแบบหลายแรง ทั้งพรี พรีเซนเตอร์ ทั้งอิหยัง ก็คือได้ได้จบไปแล้วเนาะในเรื่องการรับเป็นพรีเซนเตอร์ที่เพิ่นบ่รู้บ่เห็นนำอิหยังที่เกิดปัญหา
ค่ะ ใช่ ที่เกิดปัญหาในเมื่อคืนที่ผ่านมา เพราะว่า
แม่น
พรีเซนเตอร์เข้าหลายอีหลีพี่น้องเออ
แม่นจักโตใดเป็นโตใดแหน่ เพิ่นก็บ่ได้ไปศึกษาว่าอันนั้นนี้
แม่น
แต่ว่าเพิ่นดูที่สินค้าว่า อะ สินค้าตัวนี้ดี เพิ่นก็เอามา test อา
ใช
เพิ่น่ค่อยรับเดะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปศึกษาว่า เออ เขาเคยมีอะไรไหม แต่ตอนนี้มันก็เป็นเหมือนว่า อ่า รู้แล้วแหละว่าก่อนจะรับงานอะไรต้องศึกษาให้หมดเลย
ศึกษาเบื้องลึกเข้าไปข้างหลัง
ทั้งตัวแม่นเบื้องลึกเข้าไปทางหลัง แบบทั้งบริษัท ทั้งผู้ผลิต ทั้งอะไรต่าง ๆ ทั้งคน ทั้งอะไรผู้ใดแหน่
ค่ะ
เพิ่นคือสิศึกษาแล้ว มันเป็นบทเรียน
ค่ะถือว่าเป็นบทเรียนเนาะเพราะว่า
มื้อ ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นะ เพราะว่าจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้คือโด่งดังแรง
แม่น
อ่า ผู้ใดก็รู้จักในนามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้
บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โด่งดังมากจนสินค้าแต่ละตัวนี่ก็คือกระหน่ำให้เลา
แม่นค่ะ
อั่น เป็นพรีเซนเตอร์ให้มีแต่แบรนด์ดังๆแม่น
เออพากันเข้ามามีแต่แบรนด์ที่แบบ ระดับดาราเลาก็รับมาแล้ว
ระดับดาราแม่น
เลาว่าจั่งซี้
แม่น
เออ
งานนี่ก็คือระดับประเทศ อ่า รับมาแล้ว คือตอนนี้ก็คือถาโถมเข้ามาแล้วล่าสุดสาวเนย
ค่ะ
จะได้เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จอทีวี
โอ้
อา อยู่บนจอทีวีเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
อา ถึงสิ้นปีนี้เลยว่าซั้น
อ้อ
อา ท้าทายแรงว่าซั้น ประสบการณ์ใหม่ใหม่เพิ่นว่า หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปแสดงหนังหรือว่าเป็นอะไร
เออเป็น
เป็นพิธีกรหรือว่าอะไรนิดหน่อยแต่ว่า
พิธีกรบ่หรืออิหยัง
งานเพิ่นหลายแรงเดะ
ค่ะ
ต้องพาลูก ๆ โตเกียวออกงาน แล้วก็อีกกลุ่มปิดอีพีเออ
กลุ่มปิดอีก
แล้วก็โปรโมตสินค้า ไลฟ์สดสินค้าแต่ละตัว เบิ่งล่าสุดติขายทุเรียนก็เบิดว่าซั้นภายในพริบตา อ้าว คนอิหยังเฮ็ดอิหยังก็ขึ้น ขาขึ้นของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้อง
แม่น หยิบจับหยังขึ้นคือขึ้นเบิดแล้ว
ป๊า ด หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง นี่แหละเขาเรียกอะไรนะ
เออ
คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เออ
ไฟไม่ไหม้
บุญพาวาสนาส่ง
อา ค่ะ
ให้มาเดินมาในสายนี้ เออ นี่แหละพี่น้อง แล้วล่าสุดสาวกุ๊กเห็นเมื่อคืนน่ะ อ่า จากที่เพิ่นได้ไลฟ์สดได้หยังเกี่ยวกับ อ่า อันนี้เพิ่นเนาะ ชี้แจงเรื่องสบงสบู่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นก็ได้โพสต์ค่ะ โพสต์เฟซว่า นี่ค่ะพี่น้อง
confirm งานบ่
คอนเฟิร์มงาน confirm รายการเพิ่นว่า confirm รายการช่อง Workpoint หนึ่งรายการ รายการ อา แล้วคุณจะเห็นผมบนหน้าจอทีวียาวๆถึงสิ้นปีเลยครับ ขอบคุณครับ ท้าทายมากประสบการณ์ใหม่ๆ รายการอิหยังน้อสาวเนย
พี่น้องรายการอิหยังแล้ว
สิได้เห็นฮอดสิ้นปี
น่าจะไม่ใช่แค่แขกรับเชิญ เพราะว่าถ้าถึงสิ้นปี
อืม
ต้องเป็นผู้ร่วมรายการ เป็นพิธีกรเป็นคณะกรรม่การบ่
แม นมันต้องมีอะไรนี่แหละ
หรือเป็นอิหยัง
ซำพ้อเนาะช่วงนี้เข้ากรุงเทพดู๋
อา
เอ
เออ เป็นหลังท้ายรายการบ่
อ เออ ป๊าด แฟนคลับก็ โอ้โฮ ปังมาก ปังมากบอส
ป๊าด
ปัง ปัง พ่อนาริตะโตเกียว สู้ ๆ นะพ่อ เพื่อน้อง ๆ ที่น่ารักของพ่อบิ๊ก เลิศสุด ๆ รายการลุงหม่ำแล้วหนึ่ง ละอ่ะ
อืม
พ่อต้องได้พาลูกๆไปโชว์บนเวทีแน่แน่นอนค่ะว่าซั้น
อา
เพราะว่าเพิ่นเคยไปอยู่เดะรายการอ่าหม่ำโชว์น่ะตอนน่ะ
ค่ะ
ไปกับคุณแม่เนาะตอนที่ยังอยู่ด้วยกันเนาะอ่าเดี๋ยวที่นี่เราก็จะท่ารับชมค่ะพี่น้องรอติดตามผลงานของผู้ใหญ่ฟินแลนด์ว่าจะไปอยู่ในรายการไหนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่แหละแล้วล่าสุดเพิ่นก็ได้โพสต์เกี่ยวกับอ่างานอะไรนะกลุ่มปิด
ค่ะแม่น บุญบั้งไฟบ่
อ่าล่าสุด
เออ ค่ะ
เนี่ยมื้อนี้บ่แม่นบ่
มื้อนี้ ณสนาม
มื้อนี้ มื้อนี้งานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง
อ่ามื้อนี้อัปเดตงานแต่ว่าก็มีการอัปเดต
อัปเดตงานก่อน
อี พี สิบสาม นำ สิบสองหัวแต่ผ่านไป
แม่น อ่ะ
เออ
สิบสามมาล่ะ
สิบสาม มาแล้ว
อ่ะสิบสองนั่นก็สองล้านพู้นแหละทะลุสองล้านพู้นแหละเพราะว่าคนอยู่ในกลุ่มปิดนั่นก็หมื่นสี่แล้วหน้างานอีกก็ประมาณเป็นร้อยเป็นร้อยกว่า
แม่น แม่นค่ะ
แล้วทีนี้อ่าได้ค่าสปอนเซอร์อีกเป็นสิบตัวไงสินสินค้าสปอนเซอร์สินค้าที่สนับสนุน
แบรนด์สนับสนุนนะคะเห็นหลายอีหลีอยู่แถบข้างล่าง
แบรนด์สนับสนุนอีกแม่น นั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็รวมมาหลองมาลัยลูกเต้าเด้าดากป๊า
<exhales>
ดเพิ่นว่าเกิดมาข้อยก็เพิ่งเคยเห็นข้อยก็เพิ่งเคยเห็นคือกันผู้ใหญ่บ้านว่าอันแดนเซอร์ก็ได้
แม่น แดนเซอร์ได้เงิน
อาได้พวงมาลัย
บ่แม่นได้น้อยน้อย บ่แม่นได้ยี่สิบสามสิบบาท
บ่แม่นหลักผู้ละแสนพู้นบ่
เออ เป็นหลักหมื่นหลักหยังเลย
ตกคนละแสนพู้นบ่
หลักแสน
หลายหมื่นหลายแสนหลักหมื่นล่ะค่ะพี่น้องหลักหมื่นหลักแสนนี่ล่ะถือว่าโอ้โฮปังมากผู้ใดมาอยู่กับผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนาะงึดหลาย
ค่ะ ปังซุคน
เออปังซุคนอายุน้อยหมื่นล้านเพราะว่าร้อยล้านเลาเฮ็ดมาได้แล้วเดะ
เออ รอเลยพันล้านหมื่นล้าน
ท่าเบิ่งเด้ออืม
เพราะว่าหลังจากที่รับแบรนด์รับหยังมานี่พี่น้องก็บ่แม่นน้อยน้อย
ปาก อืม เลาเก่งอีหลีอ้าวจากที่เอื้อยเคยเว้าเคยอิหยังนำเพิ่นนี่ก็คือเห็นอะไรก็คือเป็นตัวตัวเงินแบบเป็นเงินเป็นทองเบิดซุอย่างเลยได้เห็นสินค้าเห็นนู่นเห็นนี่อยากเฮ็ดอยากแยกร่างได้เพิ่นว่าอยากแยกร่างได้แล้วตอนนั้นตอนที่ยังอยู่กับอดีตภรรยาเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ก็ก็ว่าได้ว่าจะมาลุยงานในธุรกิจเต็มที่จะให้
อ๋อ
จะให้ฝั่งอ่าแพรวพราวน่ะตอนนั้นอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ไปออกงานแล้วทีนี้เจ้าของสิมาลุยธุรกิจบัดนี้ทีนี้เจ้าของก็เลยได้เฮ็ดค่ายเพลงเพราะว่าอยากช่วยสนับสนุนเพิ่นว่าเออบอกกับเพิ่นเนาะอยากสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ที่ให้อยากให้เป็นนักร้องจั่งซี้นะเห็นบ่แรกๆก็เลยได้รับร้องเพลงมา
ค่ะ เออ สังเกตเบิ่งติล่ะมีแต่เด็กน้อย
น้องซีแกมมาแม่น
ค่ะ
น้องซีแกมน้องลีเลโอน้องคอปเตอร์เนาะมีแต่ผู้เด็กน้อยนะคะพี่น้องนั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้อ่ามีชื่อเสียงได้มีเงินมีทองได้แสดงความสามารถแม่น
ได้ สานฝันเอาง่ายง่ายซะ
แม่น
ค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเป็นคนที่ให้โอกาสทุกๆคนแล้วไม่เคยเก็บว่าอะคุณทำช่องยูทูบคุณทำเฟซบุ๊กคุณได้
ติดหน้าเราด้วยเออ
อา
อะไรแบบเนี้ย
คุณถ่ายเราเอาเงินมาไม่เคย
ไม่มี
บ่มีเพิ่นว่าบ่มีเลยให้เขาบ่เคยดีใจด้วยซ้ำเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
อ่าดีใจด้วยซ้ำว่าลูกๆทุกคนที่ตัวเอง ให้เขาสานฝันให้เขาอะ
อาปั้นมากับมือเนี่ย
ปั้นมากับมือน่ะ ได้เงิน
เออ เฮ็ดเงินจาก
ได้เงิน
สิ่งที่เจ้าของเฮ็ดมาแต่อายุ สิบห้า นั่นก็คือเพจยูทูบ
แม่น แม่น
ค่ะพี่น้อง
เลาน่ะเป็นคนใจดีแรง เลาแบ่งปันทุกๆคน แกจะพูดเลย แกไม่เคยเรียกร้องอะไร แกมีแต่ทุกให้ให้ทุกคนได้ และคอยดูนะ ลูกๆทุกคนของแกจะมีบ้านมีรถมีเงินมีทองกันทุกๆคน
แม่นค่ะ
รอดูเลยค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ก็คือปังแรงเพราะว่าเพิ่นน่ะพาลูกลุยงานคุมื้อ ล่าสุดก็มีกลุ่มมื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็ มีงาน
แม่นวันนี้งานณสนามข้างปั๊มปตทบ้านใหญ่ ฝั่งขาเข้าอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาค่ะพี่น้อง เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืน รับรองไม่ทำให้ผิดหวังค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่เขตอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะไปให้กำลังใจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ งานเฉลิมฉลองอำเภอวังน้อย ณสนาม สนามข้างปั๊มปตทบ้านใหญ่ฝั่งขาเข้าอำเภอวังน้อยค่ะพี่น้อง
ค่ะ เต็มวงโตเกียวมิวสิก
นี่ใช่เต็มค่ะ ไปทุกคนเพราะว่าน้องๆยังปิดเทอมอยู่ น้องซีแกมน้องคอปเตอร์อย่างเงี้ยยังเรียนน้องดีโออ่าไปทุกคนค่ะ
อา
แล้วก็บวกกับแดนเซอร์เอลแซบอืมเอลสปริงสุดหล่อทั้ง
สุดหล่อ <chuckles>
หก คนค่ะพี่น้อง ไปเลยไปให้กำลังใจเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าอย่าลืมค่ะพี่น้อง กลุ่มปิด อี พี สิบสามเพิ่นนี่ แล้วเพิ่นว่าเด็กคนเขียนบทมาดีกรีบทละครทีวีด้วยนะ
โอ
ป๊า
้
ดบทธรรมดาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เฮ็ด
เรื่องดังด้วย
แม่นบทละครทีวีเรื่องดังด้วยนะ เห็นบทแล้วโอ้สนุกสนุกมากเอาดีๆ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกป๊าดเดี๋ยวนี้ ระดับประเทศ
ระดับ อั่น ผู้ใดมาเขียนบทให้
ดังระดับ แม่ระดับดีกรีระดับละครทีวีเรื่องดังด้วย
เออ
โอ้โหคอยชมเลยค่ะพี่น้องป๊าด อี พี นี่เฮาก็ห้ามพลาด
เราต้องลุ้นนะคะว่าจะเป็นเรื่องยังไงอะไร
อ่า
แขกรับเชิญนี่สำคัญเลยผู้ใดสิมาเพราะว่าแต่ละ
แม่น แม่น
อี พี นี่บ่
แขกรับเชิญไม่ซ้ำ
บ่มีผิดหวัง
แม่นรอบนี้แขกรับเชิญน่ะมันหลายมันก็เลยดึก
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องว่าอยู่ว่า มันคือดึกแท้เพิ่นนอนดึก
คือเดิกแท้ แขกรับเชิญสั่วสิมาครบ
แม่น
ก็คือหลายคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง
แม่นบางคนก็ง่วงนอนเพิ่นก็อยากให้แบบว่า
ค่ะ
อ่า มาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรได้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจบอสบิ๊กแล้วก็ศิลปินในค่ายเพลงเนาะใน อี พี ที่
สิบสาม
สิบสาม เนี่ย อี พี ที่สิบสามแต่ว่าขออนุญาต live streaming อี พี สิบสามซื้อตั๋ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ
หกวัน
สิบสี่สิบหก อ่ะ
อืม
หกวัน หกวันได้เลยนะ เพราะว่าจะได้ชมตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ สิบ เออคุ้มมาก
ก็คือหกมื้อเพิ่นก็สิเป็นการไลฟ์สดเกี่ยวกับงานบุญบั้งไฟบ่
แม่น คืองานแม่น
ค่ะ
เกี่ยวกับหลายงาน
เกี่ยวกับหลายงาน
มันสิมีงานแรกวันที่สิบก็คือยกช่อฟ้า งานที่สองก็คือเต็มวงงานเต็มวงงานบุญบั้งไฟที่ศรีสะเกษตอนยกช่อฟ้าน่ะอยู่ชลบุรี
ค่ะ
งานที่สองวันที่สิบเอ็ดก็คืออยู่ศรีสะเกษงานที่สามสิบสองก็คือกลุ่มปิดประเพณีบุญบั้งไฟโตเกียวขอนแก่น วันที่สิบสามคอนเสิร์ตเต็มวงอำเภออ่าอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่สิบสี่อำเภอพยัคฆ์อ่าขภูมิพิสัยมหาสารคาม วันที่สิบหกก็คือวันที่สิบห้าเพิ่นก็ซ้อมวันที่สิบหกน่ะจะเป็นกลุ่มปิดตอนปอบอินเดีย
ค่ะ ซ้อม
กลุ่มปิดวันจริง อันนี้วันจริงก็คือ
เออ ซื้อบัตรรอบนี้ได้เบิ่งหกมื้อ
รอบ แมนคุ้มแห้งค่ะพี่น้อง
ป๊า ดพี่น้อง
อ่า เข้าไปซื้อบัตรได้ที่เพจ
โตเกียวค่ายเพลง
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ
โตเกียวมิวสิค ค่ะ
นี่ค่ะทักเข้าไปเลยเดี๋ยวแอดมินจะตอบเองค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องโอ้คุ้มแห้งค่ะพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวดีๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ความปังความดังฉุดไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ แม่นค่ะตอนนี้คือพู้นล่ะ ขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วตอนเนี้ย
เอาโซ เอาโซ
เอาหยัง <chuckles>
ล่ามท่องมาดึงกะบอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือไปไกลมาแล่ไปไกลแล้วค่ะพี่น้อง
ค่ะ ขึ้นจรวดไปแล้วจักหน่อยออกอวกาศ
เน น ขึ้นดาวอังคารแล้วค่ะพี่น้องอะสำหรับมื้อนี้เฮากะสองคนก็ไปแล้วเนาะอ่าไปแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ